ไม่ต้องไปให้ใครมาช่วยเลยนะไอ้เรื่องหยุดยิงเนี่ย หยุดเลย เมื่อตัวเองเป็นฝ่ายเริ่มก่อนก็ต้องหยุดยิงก่อน แล้วทำตามข้อตกลงตามเงื่อนไข3ข้อที่ไทยยื่นออกไปนะครับเป็น3ข้อที่กัมพูชาทำได้โดยง่ายดายเลย ไม่ได้ขาดทุนอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหยุดยิงก็หยุดยิงก็คือก็แค่ไม่ยิงอ่ะ ไม่ต้องโทรไปถึงอเมริกาครับแค่คุณไม่ยิงเนี่ย การหยุดยิงเกิดขึ้นแล้ว นะ แล้วก็ รักษาไอ้ข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยคุณจะมาอ้างว่าโอ้เนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามจิตวิญญาณ ไม่ต้องดัดจริตมาสร้างคำวาทกรรมสวยหรู สงครามรอบที่สองมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์ นี่ ยังคงแสดงให้เห็นถึงความ เป็นประเทศที่ ปิ้นป้อนหลอกลวง นะปากอย่างหนึ่งพฤติการอย่างหนึ่งปากพูดอย่างหนึ่ง